สวัสดีครับ โอ้ ลุงโยชน์ ตื่นมาแต่เช้าเลย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ แล้วก็สวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกท่านด้วยครับผม วันนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ อยู่บ้านจรวยครับ อำเภอลำดวน ตำบลลำดวน อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ มางานบุญกฐินครับ นู่นครับบ้านยายทวดเป็นเจ้าภาพใหญ่ ฮะ ลุงโยชน์เกี่ยว เอ้ย ตากกี่วันแล้วเนี่ย
2 วันแล้ว
2 วันแล้ว
เนื้อจะเก็บวันนี้แหละ
โอ้
โอ้ มันได้อาเศร้า
ข้าวอะไร มะลิ
มะลิ
<coughs>
30
อันนี้เอาไปเก็บไว้ทำพันธุ์บ่
เออ เก็บไว้ทำพันธุ์
อ๋อ เอาไว้ทำพันธุ์
ซื้อแต่ลุงยัง
โอ้ สวัสดีครับ
ครับผม
ถอนยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังบ่ ฮะ อะไร
ให้หน่อย
ฮะ
ให้ถอนหน่อย
ให้ถอนอะไร
อะไรก็ได้
โอ้ย ไม่มีหรอก
ดูเจ้าภาพดอกเนาะ ดูเจ้าภาพเราแต่น้อยเนาะ
นู่นนู่นนู่น ไปช่วยเขายกโต๊ะยกอะไร น่าจะมีอยู่มั้ง ไปไหนวันนี้
ทานเราเยมี่
ฮะ
ทานเราเยมี่
อ๋อ นี่พ่อจ่าเจอครับ ใครรู้จักจ่าเจอบ้าง พ่อจ่าเจอ พ่อจ่าเจอก็คือโหน่งครับ โน่น TFR คันแรง อ๋อ ต้นนี้ทำไมตายนี่ ต้นคูนบ้านแม่นี่ ใบร่วงหมดเลยอะ สงสัยโดนดูดซึมบ้างนี่ พ่อหยดดูดซึมหรือเปล่า นี่ครับ บรรยากาศอยู่ที่บ้านจรวยก็ หน้านี้เกี่ยวข้าวกันเสร็จหมดแล้วครับ ก็หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรครับ อยู่นี่เขาคือปีหนึ่งทำงาน เอ้ย ทำนาอยู่ครั้งเดียว เก็บเกี่ยวเสร็จก็ตากข้าวเสร็จก็ข้าวเข้ายุ้ง แล้วก็บางคนก็ไปทำงานกรุงเทพฯครับ ไม่มี ไม่ได้ปลูกพวกมัน พวกอ้อย พวกอะไรเหมือนแถวๆ บ้านกรวดนะครับ นี่ครับ ซูเปอร์เกตอยู่นี่ครับ ครับ เอาเต็นท์ออกบ่ <coughs> ยกออกเลยบ่ ยังไม่เห็นใครยกเลย บ่ เดี๋ยวไปเช็คเทเลอร์ก่อน แม่บอกให้ไปช่วยยกของครับ จันชูยังไม่ตื่นหรอกมั้งนี่ เมื่อคืนพากันนอนดึก จ้อย อู้ โอ้ ลื่น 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 <coughs> เดี๋ยวผมเช็ครถก่อน ยกหัวก่อน <coughs> นี่ครับ ยกนี่ เฮ้ย ติดผ้าแล้วนี่ เฮ้ย ลืมแล้ว เฮ้ย ติดผ้า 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 ยกแบบนี้ไม่ได้ครับ นี่ ติดไหม โอ้ ติดจริงๆ ด้วย ติดผ้าจริงๆ ด้วย ไม่เป็นไรครับ เอามือล้วงดูได้ เอามือล้วงเช็คน้ำตรงนี้ได้อยู่ โอ้ ดีนะที่มองเห็นก่อน <coughs> โอ้ ต้องเติมครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คเสร็จเรียบร้อยครับ น้ำก็เติมเรียบร้อย แล้วก็น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องพอดีครับ ไม่ขาดครับ ไม่ขาดไม่เกิน ไป เดี๋ยวผมจะไปช่วยเขายกเต็นท์ยกอะไรออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะสายครับ ลูกๆ หลานๆ ทุกคนก็มาช่วยกันครับวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยครับ พี่ ไปช่วยยกเต็นท์หน่อยไป ช่วย ไป เร็ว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  โน่นน่ะ นี่จักรยานนี่ อึ๊บ
แจรถไหน
ฮะ
แจรถไหน
รถอะไร
แจรถกระบะ
อยู่นั่นแหละ โอ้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 
บัดที่ตังรถที่ตังใส่ไทยอยู่นู่น
หวัดดีครับ โอ้โดนแม่บ่นแต่เช้าเลยวันนี้ พากันนอนดึก ไป อึ๊บ หน้าก็ยังไม่ได้ล้าง คุณยอด ไปช่วยยกเต็นท์ก่อนมา ช่วยยกเต็นท์ก่อนเร็ว
จับฉัน
นี่โดนลิขสิทธิ์ไหมเพลงเนี่ย โดนไหม
จะไปหมอหอก
นายคนนายลูกชู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้สุดรอแล้วนี่
พ่อมาแล้วอ่ะ
นายพ่อเอง ไปเรียกพ่อเร็ว ไป
ใส่บาตรไหม
ฮะ ฮะ
ใส่บาตรไหม ใส่บาตรไหมครับ
ใส่บาตร ใส่บาตรก่อน
ตังค์ด้วยนะครับ
ฮะ
ตังค์มีตังค์ไหม
ไม่ได้เอามาเลย ยืมก่อน
ไปเอากับป้าไปเอากับป้าป้าแป๊ดไปเอาเลย
ป้ารู้แล้วบอก ป้ารู้แล้วบอก
หรือจะเอารถมาใส่กระถิน
อันนี้มันจองที่
เราจะแบกเลย
จองที่
ไอ้ปองบอกว่ามัน
เ
เสียตินแล้ว เสียติน ฮะเสียตินนู่นเลยยัง ไม่เสียใจ
นี่เลยนี่เลยนี่ ไหนไหนไหนช่วยชมเราที่ช่วยนี่โอ้บานเลยเอาวางเลยวางเลย
พ่อเขาเติมและเติมให้ ไฟสวยอ่ะ
เอาตลับเต้นไปเลย จ่านี่เพิ่มหมดที่วัดเลย เต้นเต้นได้เลย
เร็วๆใส่บาตร เร็วๆครับใส่บาตรครับ
จับที่ด้วยจับหมดที่ด้วย
ใส่บาตรไหมใส่บาตรเปล่าใส่บาตรพระ ใส่ไหม
ใส่บาตรก่อนพี่
ตังด้วยตังด้วยมีที่วางตังใส่ตังด้วย
โอ้ไม่ได้เอาตังค์มาบอก
อีกแล้วติ้น
โน่นตังปลาเป็ดนะ
ไปเอาปลาแป๊ดเลยไปเอาปลาแป๊ดไปเอาปลาแป๊ด เดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่บาตรพี่ใส่บาตรไป
ชอบมาดอน
เดี๋ยวช่วยกันเก็บเต็นท์ก่อนนะครับ
ดอกนี่จังฉัน
ยังไหมครับ
นั่นชอบกับแก
ฮะ แจ้
แกเบอร์19
เจไม่มีเหรอ เอาช่วย ยกเต็นท์ก่อน ช่วยหน่อย
โอ้ราเมนกับแก แกน่าสงสาร
โอ้ ระวังจะเลอะเทอะไม่เอา
นี่เดี๋ยวเว้ย ข้าว เดี๋ยวไปหามาให้ แป๊บหนึ่ง เอากุญแจก่อนครับ
ฮัลโหล
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
คุณเจ้านะครับ